ใส่กระดาษทรายเครื่องขัดนะครับนี่นะ
กระดาษทราย
โอเคเอารูมันให้ตรง
แล้วพี่ก็พับ
ปึ๊บอ่าพับ
ให้มันเหลี่ยมสัน
เยี่ยม ปึ๊บ ใส่ตรงนี้
พี่ก็นี่ใส่นี่ก่อน
อ่าใส่ก่อนนะใส่ก่อนนะอันนี้อันนี้เปิดตรงนี้นะเห็นนะงัดตรงนี้ขึ้น
อ่า อ่าใช่
เยี่ยมใส่ปึ๊บ
นะครับพี่ก็ใส่ ใส่ให้มันลงล็อกรูมัน
กดปึ๊บ ลงรู
แล้วก็กดลง
ปึ๊บกดล็อก เยี่ยม
นี่พี่ก็ค่อยพับ
เดี๋ยวดูเปิดตรงท้าย
เปิด
กดล็อก เสียบลงนะฮะเนี่ยนะ โอเค
ลง
ตรงไหม
อ่ะลง ปึ๊บอ่ะ
เยี่ยม
นี่ก็ปิด
กดล็อกปุ๊บ
มันก็ดึงออกมา
อ่าแล้วก็เอาแผ่นออกโอเคลองเปิดเครื่องให้นะครับ
ก็เป็นอย่างนี้ อ่ะอันนี้เป็น
อ่าเปิดเครื่อง
นะครับเบอร์หก
อ่าข้างบนเป็นเกียร์นะครับถ้าขัดละเอียดก็เบอร์เบาๆนะ
อืม อ่ะอันนี้ก็กด
อ่าเรากดเบอร์เบอร์หนึ่งอ่าโอเค
นี่เบอร์หก
แรงนะเบอร์หกแรง
อันนี้เป็นเบอร์หนึ่ง
โอเคเบอร์หนึ่งอ่าเยี่ยมอันนี้ไว้ขัดละเอียดนะเบอร์หนึ่งนะ